สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
มีพ่อค้าทาสอยู่ในดาวแลกเปลี่ยนด้วย เฉินจุนเจียลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า จริงๆแล้วเจ้าสามารถพิจารณาขายเรากลับไปให้นายของข้าได้ ราคาที่เขาให้จะต้องสูงกว่าราคาที่พ่อค้าทาสตั้งไว้ ราชาโจรสลัดมุมแดงจะต้องเชื่อใจ พวกเราโจรสลัดก็มีกฎของโจรสลัด ในเมื่อเราเป็นนักโทษของเจ้า ราชาโจรสลัดจะไม่โจมตีเจ้าง่ายๆ เจ้าไม่ได้ละเมิดผลประโยชน์พื้นฐานของเขา และเป็นเรื่องปกติมากที่โจรสลัดจะปล้นกัน เรายังสามารถขอโทษให้ราชาโจรสลัดซื้อเรือรบอวกาศของเราคืนได้ หลานเซียนหยูขยิบตาให้เฉียนเล่ยข้างๆเขา และเฉียนเล่ยก็ตบที่คอด้วยฝ่ามือของเขาทำให้เขาหมดสติไป เจ้าเชื่อสิ่งที่ผู้ชายคนนี้พูดไหม ปิงเทียนหลิงถามหลานเซียนหยู หลานเซียนหยูกล่าวว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ควรจะเป็นจริงที่การแลกเปลี่ยนไม่สามารถใช้กำลังได้ เพราะนี่เป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของโจรสลัดส่วนใหญ่ ส่วนว่าราชาของเขาจะตอบโต้เราหรือไม่นั้น ก็ยากที่จะพูดดังนั้น เราจึงไม่สามารถฟังเขาและขายพวกเขาให้กับราชาโจรสลัดเมืองมุมแดงได้ เราไม่อยากทนกับความโกรธเกรี้ยวของราชาโจรสลัดเมืองมุมแดง การขายพวกมันให้กับพ่อค้าทาสก็เป็นทางเลือกหนึ่งแต่ก็ต้องไม่รีบร้อน ข้ามีความคิดฝั่งทางนี้เรายังคงไปที่ดาวแลกเปลี่ยนหมายเลข 3 ต่อไป เรือรบปีกสวรรค์ 33 จะไม่ลงไปโดยตรง แต่จะทำหน้าที่เป็นภัยคุกคามในอวกาศ เราจะแบ่งคนออกบางส่วนออกไป และขับเรือรบไม่กี่ลำที่เรายึดได้ โดยไม่มีคนมากนักลงไปก่อน ค้าขาย ถ้าการค้าขายสำเร็จเราจะเริ่มภารกิจ หลังจากทำภารกิจเสร็จสิ้นในที่สุด เราก็จะแลกเปลี่ยนเรือลาดตระเวนที่มีคนขับทั้งสองลำได้ อดอาหารพวกมันก่อนเมื่อถึงเวลานั้น พวกมันคงจะหิวมาก แม้ว่าพวกมันจะไม่มีแรงเหลือ และไม่สามารถทำอะไรเล็กๆน้อยๆได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อเราทำงานเสร็จและทำสิ่งที่เราอยากทำก็จะหลีกหนีได้ข้าเห็นด้วยในเรื่องนี้ติงซูฮานกล่าวทันที นี่เป็นเหตุผลที่สมเหตุสมผลที่สุด และเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับเราด้วย ดูเหมือนว่าโจรสลัดจะมีกฎเกณฑ์บางอย่างจริงๆ การแลกเปลี่ยนไม่สามารถโจมตีและต่อสู้ได้ และโดยทั่วไปแล้วโจรสลัดก็ไม่ทำอย่าฆ่าพวกมัน เราใช้ประโยชน์จากพวกนี้ได้ ข้าว่าวิธีของผู้นำดีที่สุด เรามีขีปนาวุธต่อต้านสสาร เราจะใช้มันในการคุกคามกลางอากาศ และไม่มีใครโจมตีเราได้ง่ายๆ และพวกเขาไม่สามารถทำได้ พวกเขาน่าจะรู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเรา หลังจากฟังคำพูดของทั้งสองคนแล้ว คนอื่นๆก็พยักหน้า นี่คือคนกลุ่มหนุ่มสาวที่ไม่กลัวสวรรค์และโลก อายุเฉลี่ยของพวกเขาคือ 16 เท่านั้น นี่คือยุคที่เยาวชนเจริญรุ่งเรือง และพวกเขาทุกคนมีความสามารถที่โดดเด่น ไม่มีการลังเลใจมากนัก หลังจากหารือเกี่ยวกับกระบวนการอย่างรอบคอบแล้ว พวกเขาก็ตัดสินใจหามาตรการรับมือติงซูฮาน และคนอีก 18 คนต้องรับผิดชอบในการอยู่ข้างหลัง เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะสามารถควบคุมเรือรบปีกสวรรค์ 33 ได้ คนที่เหลือหรานเซียนโหยได้พาพวกเขาออกไปและขับเรือรบของโจรสลัดไฟสีม่วงที่ทรุดโทรมหลายลำไปยังดาวแลกเปลี่ยนหมายเลข 3 เรือโจรสลัด2ลำที่มีคนขับยังคงมีสภาพสมบูรณ์ และยังคงอยู่ในขณะนี้ติงซูฮานมีหน้าที่ควบคุมตัวรอข่าวจากร้านเซนหยูและคนอื่นๆ ในโลกของโจรสลัดเรือโจมตีดาวตกเป็นเรือประจันบานที่ทรงพลังที่สุด การมีเรือรบอวกาศปีกสวรรค์ 33 เป็นเครื่องขัดขวางในอวกาศจะปลอดภัยกว่ามาก มากกว่าการรวมกันทั้งหมดท้ายที่สุดแล้ว เรือรบประจันบานจะต้องอยู่ในอวกาศเพื่อประสิทธิภาพการต่อสู้ที่แท้จริง ระหว่างทางไปดาวเคราะห์ซึ่งเป็นที่ตั้งของดาวแลกเปลี่ยนหมายเลข 3 พวกเขาพบกับกลุ่มโจรสลัดเล็กๆระหว่างทางแต่คราวนี้หรานเซียนโหยไม่ได้สั่งการโจมตีและกลุ่มโจรสลัดเล็กๆที่เห็นเรือรบจำนวนมากอยู่ข้างๆพวกเขาจากระยะไกลและไม่สามารถเข้าใจสถานการณ์ได้ก็ปล่อยให้หลุดลอยไปทันทีหลังจากค้นพบพวกเขา เหตุผลที่หรานเซียนโหยไม่สั่งการโจมตีอีกครั้งนั้นง่ายมากนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาปล้นเรือรบโจรสลัดและพวกเขายังไม่คุ้นเคยกับโลกโจรสลัดดังนั้นพวกเขาจึงต้องการอยู่ในด้านที่ปลอดภัยหลังจากบทเรียนสุดท้ายในดาวหลงหยวนแม้ว่าหลานเซียนโหยความชอบในการใช้อาวุธแปลกๆจะไม่เปลี่ยนแปลงแต่เขาค่อนข้างมั่นคงมากขึ้นนี่คือการเติบโตในที่สุด จุดหมายปลายทางของการเดินทางก็ปรากฏให้เห็นและหลานเซียนโหยก็สั่งการเตรียมการทันที ในบรรดาเรือรบโจรสลัดที่ชำรุดทรุดโทรมยังมีเรือรบที่ค่อนข้างไม่บุบสลาย ซึ่งสามารถควบคุมและลากเรือรบโจรสลัดที่ได้รับความเสียหายมากกว่าได้ หลังจากการตรวจสอบขั้นสุดท้ายหลานเซียนโหยได้ขึ้นเรือรบโจรสลัดพร้อมกับไปซิวเชียวถังยูเก๋อเฉียนเล่ยเหลียวเฟิงหลานเมืองฉินหยวนเอินฮุยฮุยปิงเทียนหลิงหลินตุงฮุยหยูเทียนและคนอื่นๆ ครั้งนี้พวกเขาส่งไปทั้งหมด 14 คน เหตุผลที่พวกเขาส่งคนไป 14 คน ก็เป็นผลมาจากการสนทนาของทุกคนเช่นกัน ก็เมื่อหุ่นจักรกลเทียนยี่แปลงร่างเป็นเครื่องบินรบ มันสามารถบรรทุกทุกคนเข้าไปในข้างในได้ ในเครื่องบินรบเทียนยี่มีความสามารถในการทะลุชั้นบรรยากาศ และต่อสู้โดยตรงในอวกาศด้วยวิธีนี้ แม้ว่าพวกเขาจะเผชิญกับอันตราย พวกเขาก็มีโอกาสสูงกว่าที่จะหลบหนี โดยไม่ได้รับอาการบาดเจ็บ ความช่วยเหลือจากเครื่องบินรบเทียนยี่ขณะเดียวกันหลังจากทำรายงานเสร็จสิ้นแล้ว หลังจากการประสบความสำเร็จ เรายังสามารถกลับไปที่เรือรบปีกสวรรค์ 33 ผ่านเครื่องบินรบเทียนยี่ โดยไม่จำเป็นต้องไปลงจอดที่เรือรบ ในที่สุดหลานเซียนหยูก็ตัดสินใจได้ว่า ข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของการไม่ลงจอดบนเรือรบก็คือการป้องปรามอย่างต่อเนื่อง เรือรบที่ลงจอดบนพื้นไม่มีผลใดๆ และแย่กว่าปืนใหญ่วิญญาณเฉพาะในอวกาศเท่านั้น ที่รับประกันความปลอดภัยสูงสุด เรือรบปีกสวรรค์ 33 หยุดอยู่ในอวกาศพร้อมกับเรือสอดแนม2ลำที่บรรทุกโจรสลัดและกองทหารโจรสลัดไฟสีม่วงที่สมบูรณ์แบบที่สุด เรือรบที่เหลืออยู่ของโจรสลัดไฟสีม่วง ซึ่งพวกเขายึดได้นั้น รวมถึงเรือรบโจมตีชั้นดาวตกที่เสียหาย1ลำ และเรือลาดตระเวนชั้นดาวตก3ลำ เดิมทีมีเรือลาดตระเวน แต่ความเสียหายนั้นร้ายแรงมาก จนยากต่อการลากจูงระหว่างการบินครั้งก่อนดังนั้นหลานเซียนหยูจึงละทิ้งมันไป ซึ่งจะทำให้คล่องตัวมากขึ้นและประหยัดพลังงานหลานเซียนหยูพาเพื่อนร่วมทางของเขาขึ้นเรือรบเชิญจุนเจีย แม้ว่า เรือรบโจมตีดาวตกลำนี้จะไม่ได้รับความเสียหายเล็กน้อย แต่ก็เป็นเรือรบที่ค่อนข้างดี ฟังก์ชันส่วนใหญ่ยังคงอยู่ที่นั่น หลังจากปิดผนึกพื้นที่ที่เสียหาย เรือลาดตระเวนดาวตกก็ตามมาอีก3ลำ พวกมันค่อยๆลงจอดในทิศทางดาวแลกเปลี่ยนหมายเลข3 ในเวลานี้นอกจากหลานเซียนหยูและอีก14คน ที่ยืนอยู่ในห้องควบคุมหลักของเรือโจมตีดาวตกแล้ว ยังมีโจรสลัดคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะอายุ50และงอนแง่นเล็กน้อย ในโลกของโจรสลัดระหว่างดวงดาว ผู้คนในยุคนี้กำลังถูกกำจัด การอยู่รอดของผู้ที่เหมาะสมที่สุดนั้น เป็นกฎของโลกโจรสลัดมาโดยตลอด แต่ชายคนนี้ยังไม่ถูกกำจัด เพราะเขาเป็นรองหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดไฟสีม่วง และเป็นคนที่สำคัญที่สุดรองจากเชิญจุนเจีย เหตุผลที่พวกเขาไม่เลือกที่จะนำเชิญจูนเจียซึ่งเป็นหัวหน้ามาด้วยเป็นเพราะว่าพวกเขากลัวว่าจะเกิดปัญหาแทรกซ้อนแต่ร้านเซียนหยูพวกเขาไม่คุ้นเคยกับดาวแลกเปลี่ยนมากพอหลังจากที่ระบุโจรสลัดได้แล้วพวกเขาก็พบโจรสลัดที่อายุแก่ที่สุดโดยเฉพาะ เขามีอายุมากแล้วซึ่งหมายถึงความรู้ที่มากขึ้น ว่ากันว่าชายคนนี้เป็นโจรสลัดระหว่างดวงดาวมา30ปีแล้วและรอบรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างดี ในเวลานี้เขากำลังบอกร้านเซนอยู่และคนอื่นๆเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ของโรคโจรสลัด การแลกเปลี่ยนเรือรบเป็นเรื่องปกติในโลกโจรสลัดและเรือรบก็เป็นสินค้าการค้าที่ใหญ่ที่สุดกลุ่มโจรสลัดทุกกลุ่มจะสนใจอย่างแน่นอนแม้ว่าเรือรบของกลุ่มโจรสลัดไฟม่วงของเราจะไม่ยอดเยี่ยมแต่พวกมันก็ยังคงเป็นเรือรบอยู่ดีมันอยู่ในอันดับที่3นอกจากนี้ยังมีโรงงานที่นั่นซึ่งเชี่ยวชาญในการดัดแปลงเรือรบตราบใดที่เรายินดีทุ่มเงินเพื่อดัดแปลงมัน เรือรบของเราก็ยังดีอยู่ดีหลิวกุยติงกระซิบข้างหูของหลานเซียนโหยโจรสลัดเฒ่ารายนี้เฝ้าสังเกตโจรสลัดเหล่านี้ที่เขาไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนจริงๆจากเสียง เขาสามารถบอกได้ว่าโจรสลัดเหล่านี้อายุน้อยและดูเหมือนพวกเขาจะไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับโลกของโจรสลัดระหว่างดวงดาวมากนักแต่เขารู้จักประสบการณ์ของเขาว่า ยิ่งโจรสลัดเพิ่งหัดเล่นมากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเท่านั้นเพราะพวกเขาไม่เกรงกลัวสิ่งใดไม่กลัวแม้แต่กระทั่งการฝ่าฝืนกฎเหล่านั้นมันจะเป็นสิ่งที่โชคร้ายที่สุดสำหรับกลุ่มโจรสลัดไฟสีม่วงที่ตกอยู่ในเงื้อมือของกลุ่มโจรสลัดกลุ่มใหม่ แม้ว่าอีกฝ่ายจะสังหารพวกเขาทั้งหมดหลิวกุยติงก็จะไม่แปลกใจดังนั้นเขาจึงให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและเขาก็เฝ้าดูโจรสลัดเหล่านี้ด้วย มีไม่มากแต่ความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ไม่อ่อนแออย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นเรือรบอวกาศของพวกเขายังมีขีปนาวุธต่อต้านสสารอีกด้วย ขีปนาวุธต่อต้านสสารเหล่านั้นคืออะไร สำหรับเรือรบโจรสลัดพวกมันเป็นอาวุธที่มีค่าและทรงพลังที่สุดอย่างแน่นอน และสามารถตัดสินผลลัพธ์ในการต่อสู้ในอวกาศได้นั่นคือสิ่งที่กลุ่มโจรสลัดสามารถมีได้งั้นเหรอ เป็นไปได้ว่ากลุ่มโจรสลัดที่มีเรือรบเพียงลำเดียวจะต้องมีกำลังมหาศาลอยู่เบื้องหลัง แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ก็เห็นว่าพวกเขายังไม่ลังเลที่จะเริ่มหลังจากได้ยินชื่อเมืองมุมแดงดังนั้นหลิวกุยติงจึงให้ความร่วมมือมากเขาต้องการให้ปรากฏว่ามีประโยชน์มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อไม่ให้ถูกฆ่า ภายใต้สถานการณ์ปกติเรือรบอวกาศมีการแลกเปลี่ยนกันอย่างไร หลานเซียนหยูถามด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกตอนนี้เขารู้สึกว่าหน้ากากก็ไม่ดีพอเพราะไม่มีเครื่องเปลี่ยนเสียงอยู่ข้างในปัญหานี้ต้องได้รับการพัฒนา หลังจากภารกิจเสร็จสิ้นมิฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเสียงของพวกเขาที่จะปกปิดอายุของพวกเขาหลิวกุยติงกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่ามันง่ายมากมีสถานที่พิเศษสำหรับการเทียบท่าเรือรบอวกาศที่ดาวแห่งการแลกเปลี่ยนนี้ ราชาโจรสลัดทั้งเจ็ดได้ประกาศร่วมกันว่า ไม่อนุญาตให้กลุ่มโจรสลัดใช้กำลังในการแลกเปลี่ยนมิฉะนั้นโจรสลัดทั้งหมดจะต่อสู้ร่วมกันดังนั้นความปลอดภัยจึงมีไม่มีปัญหาอะไรตราบใดที่เจ้าเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกนี้เจ้าก็ปลอดภัยแล้วยิ่งไปกว่านั้นโดยทั่วไปไม่มีใครกล้าแหกกฎและเอาเปรียบผู้อื่นที่อยู่ใกล้กับดาวแลกเปลี่ยนเนื่องจากมีกลุ่มโจรสลัดมากมายที่ผ่านไปและผ่านมา ครั้งหนึ่งถ้ามีการสู้รบไม่รู้ว่าใครรู้ว่ามีกลุ่มโจรสลัดอื่นตามมาอีกหรือไม่ดังนั้นหลังจากที่ทำธุรกรรมเสร็จสิ้นกลุ่มโจรสลัดส่วนใหญ่จะออกไปเร็วๆที่สุดดังนั้น เราจึงต้องจอดเรือรบอวกาศแล้วเข้าไปข้างในเท่านั้นการแลกเปลี่ยนเพียงเผยแพร่ข่าวพร้อมกับแนบหมายเลขและสภาพของเรือรบอวกาศแล้วขอให้ใครประเมินตราบใดที่เราพอใจกับผลการประเมินของเราเราก็สามารถดำเนินการซื้อขายได้โดยตรงหลานเซียนหยูขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วพูดว่า เราจะแลกเปลี่ยนกับกลุ่มโจรสลัดอื่นได้อย่างไรเราจะเปลี่ยนกับใคร สะดวกที่สุดคือการแลกเปลี่ยนกับดาวแลกเปลี่ยนโดยตรง การค้าขายกับกลุ่มโจรสลัดก็เป็นได้เช่นกันแต่บางครั้งก็อาจมีปัญหาแม้ว่าราคาที่พวกเขาให้อาจจะสูงกว่าราคาซื้อขายดังนั้นแต่ก็ไม่มีความสุขเท่ากับการแลกเปลี่ยนกับดาวแลกเปลี่ยน การให้เงินอาจจะมีปัญหาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งก็ได้จึงแนะนำให้ขายโดยตรงไปยังดาวแห่งการแลกเปลี่ยนเพื่อให้ค่าประเมินอยู่กับที่จ่ายโดยตรงจากดาวแลกเปลี่ยนราคาอาจจะไม่สูงแต่ข้อดีคือรวดเร็วและมีความปลอดภัยสูงสุด ดวงตาของหลานเซียนหยูเป็นประกาย การขายเรือรบโดยตรงให้กับดาวแลกเปลี่ยนเป็นทางเลือกที่ดีจริงๆสำหรับพวกเขา การประหยัดเวลาและความพยายามเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าการเพิ่มผลกำไรสูงสุดท้ายที่สุดพวกเขายังคงต้องมุ่งเน้นไปที่การทำงานให้สำเร็จ การได้รับคะแนนเสียงตามคำแนะนำถือเป็นเรื่องดีแต่ก็ไม่สามารถรับความเสี่ยงได้มากเกินไป เอาละเจ้ามากับเราระหว่างการทำธุรกรรมด้วยหลานเซียนหยูกล่าว คือว่าข้า หลิวกุยติงรู้สึกเขินอายเล็กน้อยและลังเล เจ้าเป็นอะไรไปหลานเซียนหยูหันไปมองเขา เดี๋ยวก่อนท่านผู้นำ ในที่สุดข้าก็เป็นถึงรองหัวหน้าของกลุ่มโจรสลัดไฟสีม่วง ถ้าข้าไปเพื่อช่วยเหลือท่านในการค้าขาย ข้าจะเหมือนกับการทรยศทีมของข้า ในโลกโจรสลัดระหว่างดวงดาวของเรา สิ่งที่เราเกลียดมากที่สุดคือการทรยศ ซึ่งจะทำให้ข้าไม่สามารถอยู่รอดในโลกโจรสลัดได้ อะไรนะ เสียงของหลานเซียนหยูเพิ่มขึ้นเล็กน้อย หลิวกุยติงรีบพูดว่าแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ ถ้าผู้นำเต็มใจที่จะยอมรับข้าและให้ข้าเป็นสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดปีกสวรรค์ 33 มันก็จะไม่มีปัญหาเพราะท้ายที่สุดแล้วข้าก็เป็นเชลยของท่าน หากท่านเต็มใจที่จะให้เชลยมีทางออก และให้ข้าเข้าร่วมกับกองทหารของท่าน ข้าก็จะไม่ถือว่าเป็นคนทรยศ ข้าจะเป็นคนของท่านหลังจากที่ข้าถูกจับเท่านั้นเลยที่อยู่ถัดจากหลานเซียนหยูกล่าวว่า เจ้ากลัวการเป็นทาสหรือไม่ หลิวกุยติงยิ้มอย่างขอโทษและพูดว่า ถ้าเราเป็นมนุษย์ได้ ใครอยากจะอยากเป็นทาสที่เลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์ แม้ว่าข้าจะแก่ไปหน่อยแต่ข้าก็ยังเข้าใจโรคโจรสลัด เขารู้ดีว่าโจรสลัดหน้าใหม่เหล่านี้ต้องการอะไรมากที่สุด หลานเซียนหยูยิ้มเล็กน้อยพูดขึ้นว่า เจ้าเป็นคนฉลาด ทำธุรกรรมนี้ให้เสร็จก่อน หากเจ้าสามารถพิสูจน์ได้ว่า เจ้ามีประโยชน์จริงๆ ข้าก็อาจจะพิจารณา ตกลง ตกลง คราวนี้หลิวกุยติงไม่ปฏิเสธอีกต่อไป และรีบตกลง เขารู้ว่าเขาสร้างโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่และอาจมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น โจรสลัดหนุ่มเหล่านี้มีความเฉียบคม และมีขีปนาวุธต่อต้านสสาร โจรสลัดหนุ่มพวกเขามีพลังมากและพลังที่อยู่ข้างหลังพวกเขาจะมีพลังขนาดไหน หลิวกุยติงฉลาดมากจริงๆ ไม่เช่นนั้น เขาจะไม่สามารถทำหน้าที่เป็นรองหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดได้เมื่ออายุมากแล้ว สิ่งที่เขาต้องการทำตอนนี้ใช่ มันหมายถึงการแสดงบทบาทและความภักดี ในกระบวนการทำธุรกรรมครั้งต่อไป เพื่อที่เขาจะได้เป็นสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดปีกสวรรค์ 33 หลานเซียนหยูก็มีแผนของตัวเองในใจ แม้แต่เฉียนเล่ยก็มองเห็นจุดประสงค์ของหลิวกุยติง เขาจะไม่เห็นมันได้อย่างไร แต่เช่นเดียวกับที่หลิวกุยติงคิด สำหรับปีกสวรรค์ 33 ประสบการณ์ของโจรสลัดเก่านั้น ยิ่งใหญ่มาก จริงๆมีประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหลานเซียนหยูและคนอื่นๆมีเรือรบของตัวเองและทำภารกิจต่อไป โดยมีโจรสลัดเก่าเป็นไกด์มันจะง่ายกว่าสำหรับพวกเขาในการทำภารกิจ หรือต่อสู้กับโจรสลัดมากมาย ดังนั้น เขาไม่ได้เปิดเผยหลิวกุยติงอย่างที่เขาพูด เขาจำเป็นต้องเห็นบทบาทของหลิวกุยติง เรือรบอวกาศลงจอดอย่างช้าๆ ในฐานะรองหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดไฟสีม่วง หลิวกุยติงเคยมาที่นี่อย่างแน่นอนและคุ้นเคยกับมันมาก หลานเซียนหยูมอบตำแหน่งควบคุมหลักให้เขาและยืนเคียงข้างเพื่อดูแลการปฏิบัติงานของเขาหลิวกุยติงติดต่อดาวแลกเปลี่ยนหมายเลข3อย่างเชี่ยวชาญเมื่อมองจากอากาศอย่างระมัดระวัง ดาวแลกเปลี่ยนหมายเลข3ดูเหมือนกระดองเต่าขนาดยักษ์ที่วางอยู่บนโลกดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ไม่ได้สวยงามมากนักมันเต็มไปด้วยหลุมและไม่มีพืชพันธุ์หรือแหล่งน้ำดูเหมือนดาวเคราะห์ที่ว่างเปล่า ดาวแลกเปลี่ยนหมายเลข3ถูกสร้างขึ้นในสภาพแวดล้อมเช่นนี้โดยมีโล่โลหะขนาดใหญ่ปกคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ มีการกระแทกบนโล่ที่เชื่อมต่อถึงกัน แม้ว่าจะเป็นเพียงหยดหนึ่งในมหาสมุทรเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ทั้งดวงแต่ก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนเมื่อยังคงอยู่เหนือพื้นดินหลายพันเมตร เรือรบค่อยๆร่อนลงบนพื้นราบและรกร้างใกล้กับจุดแลกเปลี่ยนเรือรบทั้งสี่ลำลงสู่พื้นและหยุด หลิวกุยติงรีบเริ่มและพูดเพื่อไม่ให้หลานเซียนหยูถาม มียานพาหนะพิเศษที่นี่เพื่อนำผู้คนเข้าสู่การแลกเปลี่ยนในช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนซื้อขายกันมากนัก ถ้าดูคร่าวๆเมื่อพวกเขาลงสู่พื้นแล้วมีเรือรบโจรสลัดมากกว่า20ลำที่นี่ หลานเซียนหยูถามว่าการมีโจรสลัดน้อยลงหมายความว่าอย่างไร หลิวกุยติงกล่าวว่าช่วงนี้มีธุรกิจน้อยการปิดล้อมดาวสวรรค์ที่เพิ่มขึ้นของสหพันธ์โต้หลัวแน่นอนว่ามีผลกระทบด้านลบต่อมัน มันมีผลกระทบต่อโลกโจรสลัดทั้งหมด
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ